สวัสดีครับ ทีม Rookie ของเรานะครับได้มีโอกาสเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับได้ไปเยี่ยมชมโรงงาน ARMY นะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าของ ARMY นะครับว่าจะมีอะไรที่จะออกมาจำหน่ายในปีหน้าบ้างนะครับก็ในคลิปแรกนี้ก็จะเป็นตัว grip Staccato นะครับที่เขาหล่อขึ้นมาจากโมนะครับตัวนี้ก็จะมีการนำมาจิ้มเพิ่มเติมนะครับจิ้มด้วยมือนะครับด้วยหัวแรงออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับตัวนี้เขาแจ้งว่าเป็น สะพานไกลแบบใหม่นะครับมันจะมีแง่ง ด้านหน้าที่สามารถ ดันออกมาเพื่อค้ำกับตัว grip ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น grip ของตัว RWA Nighthawk ที่จะออกมาวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ARMY ก็ได้รับสิทธิ์ในการผลิตด้วย สไลด์ตัวนี้จะเป็น Nighthawk TRS กับ BDS9 นะครับ TRS Comp นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมีหัวคอมเพิ่มเติม อันนี้เป็นสไลด์เปล่าๆเนาะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัว Pit Viper นะครับ R614 ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่ามันก็จะมีเวอร์ชันตัวปกติ กับเวอร์ชัน CNC เดี๋ยวจะได้เห็นในตัว นี้นะครับ ที่เห็นเป็นสี two-tone นี่นะครับก็คือจะเป็น ตัว R614-1 ก็คือจะเป็นเวอร์ชันปกติ จะไม่ใช่ตัว CNC เนาะ อันนี้ก็เป็นลาย สินค้าที่เขารอเตรียมประกอบนะครับ เทียบความแตกต่างกันใกล้ๆนะครับ ก็จะแตกต่างกันลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลาย การผลิตของ Sand Viper นะครับ นี้เตรียมส่งลูกค้าต่างประเทศนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผนกในส่วนของการ QC นะครับก็คือกำลังหาเนื้อคู่สไลด์ท่อนบนกับท่อนล่างที่มันแมทช์กันนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสว่านเนี่ย เจาะรูเพื่อใส่คันแขวนสไลด์เข้าไปอีกทีหนึ่ง โดยที่โรงงาน ARMY เนี่ยก็จะมีการ test สินค้านะครับ ทดสอบยิงเบื้องต้นด้วยตัว magazine ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนั่นนะครับ ด้วยระบบถังลม ก็ test ยิงเปล่ายิงลม ไม่แน่ใจว่าเขามียิงด้วยกระสุนอีกทีหนึ่งกับตัวแคสกระป๋องไหมนะครับเพราะเท่าที่เห็น เดินดูคร่าวๆเนี่ยจำไม่ได้ว่าน่าจะมีอยู่นะครับแต่ว่าก็มีการผ่านการ test มาพอสมควร ARMY มีการใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นนะครับมีการ wrap ตัวท่อกันท่อเป็นรอยมาให้แล้วนะครับในรุ่นหลังๆมาดูกันต่อนะครับตัวนี้ครับเดินสะดุดตาเห็นแล้วแปลกตาดีจะเป็นตัว TTI Glock 17 Combat Master นะครับตัวนี้ยังไม่มีเข้ามาขายในไทยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีเข้ามาไหมปีหน้านะครับส่วนนี้จะเป็นตัว PTS OZ9 นะครับที่ได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องจากทาง PTS ให้ทาง ARMY เป็นผู้ผลิตให้นะครับมีวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สะดุดตามากที่สุดนะครับในการทัวร์โรงงานครั้งนี้ก็น่าจะเป็นตัว สไลด์ชุดนี้นะครับ Hi-Capa Rim Cat Speed Cat 5.1 นิ้วนะครับที่ยังไม่มีเข้ามาขายในไทยนะครับ อันนี้น่าจะเพิ่งเริ่มรายการผลิตนะครับในส่วนของตัวเจ้า 5.1 เพราะว่า 4.3 มีเข้ามาขายแล้วที่เป็นสีดำแล้วก็สีชมพูนะครับ โดยที่ 5.1 เนี่ยจะมีเป็นเวอร์ชันสีเงินด้วยนะครับ อันนี้นี่ ขึ้นมาทางกระบอกแล้วค่อนข้างสวยเลยครับ ลงตัวมากๆเลย แอดยังดูแล้วยังชอบเลยครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยครับสำหรับเจ้าตัว Speed Cat ที่ Army ทำออกมานะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ มีเข้ามาแน่นอนแต่ว่าต้องรออีกดูกันอีกทีนึงว่าจะเข้ามาถึงไทยเมื่อไหร่นะครับ ตัวท่อก็ทำเสาะร่องเป็นทอร์นาโดมานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของสไลด์ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ ทางเราก็มีแจ้งโรงงานไปว่าอยากจะได้ตัว accessory ตรง safe หลังอ่อนคันแขวนสไลด์นะครับ ให้เป็นสีเงินมาเลยมันจะได้ match กัน แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่สะดุดตาจากการไปทัวร์โรงงานนะครับ จะเป็นตัว Hi-Capa น่าจะคล้ายๆกับตัวโมเดล 7.1 นิ้ว Dragon ของ WE นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีจุดเด่นมากกว่า WE ก็คือ ตัว เรือน hop นะครับ แล้วก็ตัวท่อนหน้าเนี่ยจะมีความแม่นยำมากมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูจากในคลิปนี้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่เรือน hop ปกติเนี่ยก็ตัว hop ก็ยังล็อกกับ frame ไม่นิ่ง ก็คือยังโยกได้ แต่ว่าพอเราใส่กับตัวชุดลำกล้องด้านหน้าเนี่ยที่เขาออกแบบมาตรง frame มันจะเป็นช่องคัตเอาไว้ล็อกกับตัวท่อนหน้าเลยนะครับ ทำให้ลำกล้องไม่ขยับไปไหนเลย ก็คือนิ่งแบบรับรองว่าแม่นแน่นอนนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อในรุ่นถัดมานะครับ จะเป็นเจ้าตัว Staccato XL นะครับ โดยที่ Army เขาจะทำสีออกมาเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆ หากใครไม่ชอบสีดำล้วน พอทำสีออกมาลักษณะนี้ก็สวยไปอีกแบบครับ น่าเก็บสะสม โดยเฉพาะสีขาวนะครับ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสะดุดตามากเลยกำลังเกาะกระแสเจ้าตัว Marui DOR เลยนะครับ White DOR ที่เพิ่งออกมา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัว Staccato Perfect 11 นะครับ สไลด์ค่อนข้างยาวเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.1 นิ้วนะครับ แล้วก็เฟรมยาวเท่ากับสไลด์เลย สวยงามไปอีกแบบนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆ ที่อาจจะชอบสะสมเจ้า Staccato นะครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในนี้จากการไปทัวร์โรงงาน Army นะครับ ในสิ้นปี 2024 นี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับชมข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนนะครับ อาจจะมีสินค้าบางรายการนะครับ ที่เราไม่สามารถถ่ายแล้วก็นำมาเผยแพร่ได้นะครับ ยังเป็นสัดส่วนในชั้นความลับ สินค้าบางอย่างจะมี ลายเส้นที่ได้รับการผลิตนะครับ รอติดตามชมในปีหน้าแล้วกันครับ ว่าจะมีอะไรออกมาใหม่บ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ